เรามาดูมาลุยสตรีทฟู้ดอินเดียกันต่อนะคะ วันนี้แม่จะพามากินโมโม่ chilli ค่ะ ก็คือการเอาโมโม่เนี่ย ไปทอด แล้วก็เอามาผัด ก่อนจะไปดูกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ แม่หญิงพูดถึงอาหารทิเบตชนิดหนึ่งคือโมโม่ซึ่งมันมาฮิตในอินเดียและเนปาลมากๆ คือไปที่ไหนตรงไหนเนี่ยก็จะถือเป็น snack ที่ยอดนิยม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเจอบ่อยนะคะ แต่บางคนก็ไม่รู้ว่ามันลูกอะไรบอกว่ามันเหมือนเกี๊ยว มันเหมือนติ่มซำอะไรก็ว่าไปนะคะ บางคนที่นี่เขาก็เรียกว่าติ่มติ่มซำนะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะรู้จักกันในชื่อว่าโมโม่ จะเอาไปนึ่ง เอาไปทอด แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มกินก็อร่อย แต่วันนี้เราจะกินโมโม่กันแบบพิเศษหน่อยค่ะ ก็คือการเอาผัด chilli เห็นพ่อค้าเขากำลังผัดอยู่ในกระทะไหมคะ นั่นคือหอมแขกนะคะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆ กับพริกหวานสีเขียวนะคะ เขาจะผัดแบบร้อนแรงมากกับพริก เขาจะผัดกับขิงและกระเทียมนะคะ โอ้โห ต้องไฟลุกอย่างนี้นะถึงจะอร่อย ถ้าไฟไม่ลุกไม่อร่อยนะ เพราะฉะนั้นที่บ้านทำไม่ได้เลย ต้องมากินเขาอย่างเดียว เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า ระหว่างที่รอโมโม่ให้เป็นสีน้ำตาลพ่อค้าก็จะผัดไปนะคะ พอผักมันสุกแล้วเนี่ยก็จะใส่ ketchup แล้วก็ chilli sauce นะคะ แล้วก็ soya sauce แล้วก็ผัดให้นางเข้ากันค่ะ ตามด้วยโมโม่ chutney นะคะ จะได้นัวค่ะ โมโม่ chutney นี่ก็เผ็ดอยู่แล้ว มีส่วนผสมของมะเขือเทศนะคะ แล้วก็พริกแดง อายิโนโมโตะหน่อยนึง แล้วก็เอาโมโม่ที่ทอดไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ถึงขั้นตอนนี้จะผัดไม่นานนะคะ เขาจะผัดแป๊บเดียว ผัดผัดนานแล้วเนี่ย มันความกรอบมันจะหายหมดนะคะ รีบผัด รีบห่อ รีบส่งให้คนไปกินที่บ้านเอา ร้อนช่างมัน เนี่ยเขาผัดเสร็จแล้ว แป๊บเดียวเห็นไหม ประมาณไม่ถึงหนึ่งนาที แล้วเขาก็จะใส่ห่อใส่จานก็ว่ากันไปนะคะ ราคาขายก็แล้วแต่ร้านค่ะ บางร้านนี่ก็ขายแค่อย่างห้าลูกเนี่ย ก็ ห้าสิบรูปี สิบลูกก็ หนึ่งร้อยรูปีนะคะ คิดนานว่าราคาเท่าไหร่ <laughs> เนี่ยค่ะ สีขาวคือมายองเนสนะคะ เขาจะไม่ใส่ชัตนี่เพิ่มให้อีกแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกิน เท่ากับเรากินโมโม่ผสมชัตนี่อะค่ะ นี่ได้แล้ว ร้อนจน กล้องเป็นฝ้าเลยนะคะ เรื่องอะไรก็ไม่ต้องพูด อร่อยแน่นอน พบกันคลิปหน้าค่ะ